สวัสดีครับ ผมวินิตหลงละเลิงนะครับ เรามีท่าทางการออกกำลังกายทางเพศมาเสนอท่านผู้ชมแน่นอน แต่ต้องบอกว่าคลิปนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจ้ะ และรับรองได้ว่าคุณไม่เคยเห็นคลิปนี้ที่ไหนมาก่อนในการฝึกท่าทางการออกกำลังกาย เพราะท่านี้เป็นท่าที่ผนวกเอา pelvic swing ถ้าใครดูคลิปแรกๆของเรา เรามีการเสนอท่า pelvic swing แล้วในการออกกำลังกาย ท่าแบบนี้ถ้าใครจำไม่ได้ดูนะฮะ ท่า swing swing จำได้ไหมครับนะ swing swing แต่ว่าวันนี้มันจะมีเพิ่มความยากเข้าไปในท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย หลายๆ คนเวลาทำท่านี้เนี่ยจะเอาหัวเข่าไปด้วย อันนี้ผิดเลย เพราะเวลาเรามีเพศสัมพันธ์จริง ๆ เราไม่ได้ยืนตลอด แต่เราคุกเข่าบนที่นอนด้วยครับ พอเราคุกเข่าแบบนี้เนี่ยเวลาเราสวิงเป็นไงฮะ มันจะยากขึ้นนะครับ คราวนี้ผมจะผนวกการทำ Kegel exercise เข้าไปด้วยก็คือการขมิบก้นของเรานี่แหละนะครับ ผนวกเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก้น ข้อดีประโยชน์ของอันนี้คือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทั้งภายนอกและภายในมีความแข็งแรง การ movement ของมันมีจังหวะจากโคลนที่ดีขึ้น ระบบการไหลเวียนเลือดก็จะดีขึ้นด้วยบริเวณของอุ้งเชิงกรานทั้งหมดรวมถึงอวัยวะเพศของเราด้วยครับ ท่านี้เลยเป็นท่าเอา pelvic swing เนี่ยมาผนวกเข้ากับท่าคุกเข่าแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ อันดับแรกก่อนเลย เราแอนก้นไปด้านหลัง มือเราอาจจะอยู่ข้างหน้าเพื่อถ่วงสมดุลก็ได้นะ อยู่ข้างหน้าแบบนี้นะฮะก็เหมือนเราจับนะฮะผู้นะฮะคู่ของเราหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ถ้าคุณผู้ชายก็หรือคุณผู้หญิงก็เป็นการรู้สึกว่าเหมือนฉันแบบได้มีโอกาสได้movement ร่างกาย แต่เรา move เข่าเราโดน fix นะครับ อย่าลืมมันนั้นยากขึ้นแน่นอน พลังต้องมาจากก้นเท่านั้นนะฮะพลังต้องมาจากก้นเห็นไหมฮะแอนก้นไปข้างหลัง ขมิบก้นพร้อมกับแอนไปด้านหน้า แอนไปด้านหลัง ขมิบไปด้านหน้า เพิ่มความแรงเข้าไป คุณสามารถเพิ่มความแรงเข้าไปได้ พลังมาจากก้น มาจากก้นทั้งนั้นเลยนะฮะ ดังนั้นทำช้าๆก่อน โอเคนะ ไปสวิงนะฮะ เห็นไหมฮะ แกนกลางลำตัว หน้าท้องแข็งไปหมดเลยนะฮะ นะฮะ ก้นขมิบแข็งหมดเลยนะฮะ แล้วเป็นไง แอนข้างหลัง แอนไปหลัง ไป เข่านิ่ง เห็นไหมฮะ นะ and swing and swing and swing คราวนี้ถ้าเราจะเพิ่มถ้าคุณเก่งขึ้น คุณก็เพิ่มความแรงหรือลูกเล่นเข้าไปได้นะครับ เช่นนะฮะคุณจะสวิงเร็วๆเร็วๆเร็วๆก็ได้ หรือคุณจะช้าๆเพิ่มแรงเข้าไป เพิ่มแรงก็ไป เพิ่มแรงก็ไป เกร็งเยอะๆ รับรองได้ร้อนเผาไปทั้งตัวเลยวันท่านี้ไม่ยากนะฮะไม่ยากนะฮะไม่ยากนะแอนก้นไปด้านหลังก่อนแล้วมาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเพิ่มความเร็ว movement ได้ถ้าเราเก่งขึ้นเราเพิ่มความเร็วก็ไปได้เหมือนซอยถี่ๆก็ไปได้หรือมันจะเพิ่มทักษะฝึกทักษะของคุณผู้ชายเวลาเรามีเพศสัมพันธ์รับรองได้ว่าคู่ครองประทับใจแน่นอนนะครับถ้าเราเป็นไงไม่มีพลังจากก้นผมว่ามันก็ไม่ถึงใจนะแต่ถ้าพลังมาจากก้นแล้วมันหนักหน่วงแล้วมันดูดีไปหมดรับรองได้คู่ครองประทับใจแน่นอนครับเป็นเทคนิควิธีการที่ไม่ยากในการเอาไปฝึกกันที่บ้านนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยกับท่าทางการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทางเพศที่แข็งแรงนะครับติดตามคลิปต่อไปยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกมากมายที่จะนำมาเสนอคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ